สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฟาร์มของคุณลุงสุเทพนะคะอยู่ที่วาริชภูมินะคะ
ครับ
ฟาร์มกระต่ายเนื้อนะคะ รู้จักมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมนะคะ เราก็จะมาชมในส่วนของพ่อแม่พันธุ์นะคะ ว่าเลี้ยงยังไงแล้วก็จะมาให้คำแนะนำกับคุณลุงด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ มาดูวิธีการเลี้ยงนะคะว่าคุณลุง เลี้ยงยังไง
ก็ใช้ พ่อดำภูพานที่ได้จากศูนย์ภูพานมานะครับคุมแม่พันธุ์30แม่ในฟาร์มนะครับ แล้วก็ ต่อไป ทางศูนย์ อาจจะให้ แม่พันธุ์เลือดร้อยมานะครับซึ่งมีเบอร์หูเราก็จะผสมได้ ดำภูพานเลือดร้อยของฟาร์มเรานะครับคง อีกไม่ไกลนะครับในอนาคต ก็เป้าหมายก็คือส่งเสริมให้ลูกเลี้ยง นะครับ ตลาดนี่ทางชัยนาทบอกรับซื้อไม่อั้นหมายถึงรับซื้อเป็นกระต่ายเนื้อ นะครับ ของเราก็พยายาม บอกลูกว่า เราก็อย่าขายแพงเท่าคนอื่นนะครับเพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยจับต้องได้เขาก็จะมาขอแบ่งลูกไป นะครับ อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ 4-5 รายแล้ว มาดูแล้วมาขอแบ่งลูกไปคือลูกชุดที่เราเพาะขึ้นเอง ลูกที่ติดท้องมาจะอยู่ทางนู้น นะครับอย่างเงี้ย มันก็3 เดือนกว่าไปแล้ว ปัญหาของเราก็คือทำกรงใส่ไม่ทันลูกมัน แล้วก็พอหมดฝนแล้วหญ้าเริ่มหาหญ้ากำลังทำแปลงหญ้ารดน้ำอยู่อย่างเงี้ย นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ฟาร์มพนมฟาร์มนะครับของอำเภอวาริชภูมิ ว่าเป็นฟาร์มกระต่ายเนื้อ เราก็พยายาม ขยายพันธุ์ ให้ในท้องถิ่นนี้ให้ได้มีโอกาสสัมผัสกระต่ายเนื้อได้ นะครับก็กระจายพันธุ์ไปในระยะแรก ส่วนจะเป็น กระต่ายเนื้อจริงๆที่จะส่งจำหน่ายเนี่ยมันเรื่องของอนาคต นะครับก็ยังไม่แน่ว่า จะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า เราต้องการกระต่ายพันธุ์ใหญ่ นะครับ ที่จะเอามาเลี้ยงในบ้านเราแล้วก็ให้ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ได้มีโอกาสสัมผัส นะครับหมายถึงว่าได้มีโอกาสเลี้ยงได้ เพราะเราจำหน่ายไม่แพงมาขอแบ่งก็จะให้ไปเลย นะครับส่วนใหญ่
เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรก็ ของเจ้าของจริงๆอยู่ข้างหน้าที่ฟาร์ม ผมจำเบอร์ลูกชายไม่ได้นะแต่เบอร์ผมเองก็คือ 00816609195
ที่ใส่
เดี๋ยวพามาดูคอก
แต่ก็ยัง นั่น
นะครับผมอันนี้จะเป็นนิ
ได้ ไป
วซีแลนด์นะครับ
ข้างๆมันก็เหมือนอย่างเงี้ย
ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ทางฟาร์มมีแม่นิวซีแลนด์นะครับผม30แม่นะครับ
ตอนนี้ หมายความว่าไง 30แม่ที่ผสมได้แล้วนะ
ครับผม
ดู
อันนี้ก็เป็นรุ่นลูกนะครับ
ตรงนี้นะ มันเป็นเลขอย่างเงี้ยผมเลยดูไม่ออก
ตรงนี้ค่ะ
คืออะไร
วันที่20เดือน 4 2667
สูง
นะครับผมก็
เนี่ยค่ะมันเว้นวรรคถ้าสมมติเราเขียนไทย
อันนี้รุ่นแม่พันธุ์นะครับ
0ขีดแบบใช่ไหมคะก็07ก็เป็นเดือน7แล้วก็
เยอะมากนะครับ
7ก็เป็นพศ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับ ในคอกนี้นะครับ จะเห็นว่าสะอาดมากนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บฉี่เขานะครับเป็น เห็นไหมครับอันนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้จะปล่อยลงข้างล่างนะครับ
มัน กลัวกันทับกัน เพราะมัน
นี่แม่พันธุ์นะครับ
ต้องคงจะเป็นแม่พันธุ์หมด
เดี๋ยวพาดูเรื่อยๆนะครับ
ตรงนี้ส่งในเรา ตัวนี้จะใช้ป้อน
เยอะมากนะครับกระต่ายที่นี่น่าจะประมาณสัก200-300 ตัวนะครับ
ใช้ป้อน
ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับ ที่คุณลุงเขาผสมไว้อันนี้ตัวเมียทั้งหมดนะครับ
ถ้าตัวนี้จะสามารถเขียนป้อนให้คุณได้ตรงนี้
นี่ครับ อันนี้เป็นลูกผสม
จะป้อนได้
นำภูพาน
เพราะว่าในกระต่ายมันจะ
นะครับ ทั้งหมดนะครับผมเป็นตัวเมียนะครับ
ถ้ามันมากมันจะ ท้องเสียด้วยมันจะทำให้
เดี๋ยว นะครับ
มันจะไม่เป็น
มีแต่ตัวสวยๆแข็งแรงทั้งนั้นนะครับผม
เมือกขาวๆอ่ะ
ใช่เป็นเลือกใส
นี่อะไรนะจะมีบางตัว
ใช่ผมก็ป้อนได้เลย สามารถตัวนี้สามารถป้อนได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ป้อนได้ว่า
เอาไว้แม็กอะ
แต่ว่าแนะนำก็คือเอาตัวนี้ก่อน
ไม่เคยได้
โอเคค่ะเพราะว่ามันจะ ทุกอย่างมันไม่
อ๋อนี่ไอวอแพ็กเหรอ
เพราะว่า ก็คือ เป็นใช้วิธีการป้อน
ตัวนี้จะมา
เราก็จะดูดออกไปเรื่อยๆแนะนำให้เป็น
รีวิว ระบบ
เปลี่ยนตัวยาได้ไหม
ท่
เปลี่ยนตัว
อน้ำนะครับท่อปัสสาวะนะครับท่อปัสสาวะท่อมูลของ
ที่เอา
คุณลุงเขาจะใช้แผ่นนี่เลยนะครับผม
มันหายไปแล้ว
แผ่น สังกะสีที่หนาเลยนะครับแล้วก็เอียงลงนะครับผม
เดี๋ยวจะ
เอียงลงมาอย่างนี้นะครับผมจะมีทุกข้อนะครับ
ส่งรูป ให้ไปซื้อยา
แล้วก็นำน้ำฉี่น้ำอึที่ได้นะครับผม ไปใส่ต้นไม้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับผม เป็นสังกะสีแผ่นเรียบครับให้เอียงมุมใดมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ
CANDI
ก็ถือว่า มาตรฐานฟาร์มดีนะครับผม